ใช่ไหมน่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ไหนครูขวัญช่วยดูหมดหรือยัง
แล้ว
หมดหรือยังคะ
หมดแล้วครับ
ไหนครูขวัญขอตรวจดูหน่อย ยังไม่หมดค่ะลูก อ่ะดูดีๆนะ อยู่ขอบๆอ่ะครูขวัญใบ้ให้อยู่ขอบๆอยู่ขอบๆนะ
อะไร ต่อ
กับอยู่ตรงกลาง เห็นไหม อ่ะดูดีๆหมดหรือยังพี่ฟ้าดูให้น้องสิคะ หมดไหมคะ
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วไหนยื่นของตัวเองขึ้นมาดูสิคะ
หมดแล้ว
โอ้
เหลืออันนึง
ไหน ไหนพี่ฟ้า
อันนึง นี่ไง
อ๋อ
ใช่อันนี้มันสีแดง
นี่ไง หมดหรือยังคะ
เปิดเจ้าครับ
หมดแล้วครับ ไหนเอามาดูชี้ โอเค เก่งมากค่ะ Give me five โอเค good job well done
ห้า
ห้า
ห
ห
ก
ก
เจ็
เจ็ด
ด แป
แป
ด
ด
เก้า
เก้า
10
10
11
11
12
12
13
13เก่งมาก นั่นแหละต้องค่อยๆนับใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม